ถ้าเลือกได้หนึ่งประเทศน้องอยากไปเรียนต่อที่ประเทศไหนเพราะอะไรคะ
ประเทศออสเตรเลียครับ เพราะผมอยากไปต่อยกับจิงโจ้ครับ
ไปสัมภาษณ์เด็กพะเยากันว่าถ้าเลือกเรียนได้หนึ่งประเทศอยากจะไปเรียนที่ประเทศอะไร ไปกัน
ชื่อวินครับ เรียนม.พะเยาครับ
ชื่อกิ่งค่ะ เรียนม.พะเยาเหมือนกันค่ะ
ถ้าเลือกได้หนึ่งประเทศน้องๆอยากไปเรียนที่ประเทศไหนคะ เพราะอะไรคะ
ประเทศจีนครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ศิลป์จีนแล้วก็อยากต่อยอดภาษาด้วยครับ
ไปเรียนที่ประเทศจีนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยากได้ภาษามากขึ้นค่ะ
อยากไปประเทศจีนค่ะ เพราะว่าประเทศจีนกว้างค่ะ น่าจะมีที่เที่ยวเยอะด้วย
อยากไปจีนเหมือนกันค่ะ อยากไปเรียนรู้ภาษาค่ะ
อยากไปออสเตรเลียค่ะ ลองเปิดประสบการณ์เราเอเชียเนาะไปฝั่งนู้นน่าจะได้ประสบการณ์ดีๆเยอะ
อยากไปญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าชอบบรรยากาศที่นั่นค่ะ แล้วก็อยากเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วย
ชื่ออุ้มอิ่มค่ะ เรียนพะเยาพิทยาคม อยากไปเรียนต่อที่จีนค่ะ เพราะว่าชอบอาหารการกินแล้วก็ชอบวัฒนธรรมของเขาค่ะ
ชื่อโบค่ะ เรียนมหาลัยพะเยาค่ะ หนูอยากไปเนเธอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็วิวสวยมากค่ะ
ชื่อทายครับ เรียนที่พะเยาพิทยาคมครับ
ชื่อโน้ตครับ เรียนที่เดียวกัน
ประเทศออสเตรเลียครับ เพราะผมอยากไปต่อยกับจิงโจ้ครับ
ฝรั่งเศสครับ อยากไปหอไอเฟล
หลังจากสัมภาษณ์มาหลาย ๆ คนนะคะ ทุกคนอยากไปหลายประเทศมากเลยค่ะ แล้วคุณล่ะอยากไปประเทศไหนคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ บ๊ายบาย